3 สาเหตุที่ทำให้ฝ้าเข้มกระจายวงกว้าง วันนี้เราจะมาดูสาเหตุกันและวิธีดูแลฝ้าให้จาง ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ เป็นคำถามจากลูกค้าที่ส่งมาวันนี้ค่ะทางไลน์ว่าเป็นฝ้าเนี่ยตอนแรกๆเป็นไม่มาก แต่อยู่ๆที่ดูแลไปฝ้ากลับเข้มขึ้นและกระจายวงกว้าง ทีนี้จะทำยังไงบ้าง สาเหตุนะคะมีด้วยกัน 3 อย่างค่ะ ข้อแรกเลยฮอร์โมน ให้เราลองดูว่าช่วงนี้ ถ้าเราเป็นวัยที่กำลังคุมกำเนิด กินยาคุมกำเนิด ฉีดยาคุมกำเนิด หรือรับประทานยาที่เกี่ยวกับฮอร์โมนไหม เพราะส่งผลนะคะทำให้ฝ้าเราเข้มขึ้นได้ หรือเข้าวัยทอง อันนี้ก็ส่งผลค่ะ เพราะอายุเราพอเข้าวัยทองคอลลาเจนจะหาย ผิวไม่ค่อยแข็งแรงละ และส่งผลให้เม็ดสีเมลานินมันเข้มขึ้นได้ เกิดฝ้าหน้าหมองคล้ำได้ บางคนก็มีกระร่วมด้วยนะคะ 2 สาเหตุที่ 2 คือแดดค่ะ แสง UV รวมไปถึงแสงจากจอมือถือ ถือว่าเป็นแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์ IT ทั้งหลายที่ส่งผล และไอร้อน ช่วงนี้โดนของราวนี้ไหม อยู่เป็นประจำ เช่นทำงานอยู่หน้าเตา ใช้มือถือที่มีแสงแรงๆอยู่เป็นประจำ จะเข้านอนแล้วยังดูคลิปดูนู่นดูนี่อยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมง หรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง เพราะช่วงนี้แดดแรงมากๆ ถึงจะเป็นหน้าฝนนะคะ ร้อนมากๆ เกือบจะ 40 องศา ลองเช็คดูแล้วเราทาครีมกันแดดถึงหรือเปล่า ถ้าทาน้อย ฝ้าที่มี มันก็มีอยู่แล้วตรงข้างในใช่ไหมคะ ทีนี้พอโดนแสง UV เพิ่มเข้าไปมันถึงกระจายวงกว้างและเข้มขึ้นค่ะ สาเหตุที่ 3 ให้เรามาเช็คว่าช่วงนี้เราดูแลด้วยวิธีการ อยากจะให้ฝ้าลดฝ้าจางไว ไปใช้ครีมที่ผลัดเซลล์ผิว ครีมที่มีส่วนผสมที่มีกรดแรงไปไหม พอกัดลอกบ่อยๆ กัดลอกแรงๆนะคะ ผิวเราจะบางไวต่อแสงค่ะทำให้ฝ้าขึ้นและฝ้าเข้มกระจายวงกว้างได้ ทีนี้พอรู้สาเหตุแล้ววิธีการที่จะดูแลวันนี้เราก็แนะนำชุดดูแลฝ้า 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจาก KETHY นะคะ ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก หยุดใช้ผิวไม่ดำและไม่ทำให้ผิวบางตัวแรกเลยสำหรับการบำรุงแนะนำเป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ตัวนี้จะเติมน้ำให้ผิวด้วยให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น ลดอาการแสบแดงแสบกร้านอาการผิวบางระคายเคือง โดยเซรั่มจะใช้เช้าเย็นค่ะ ร่วมกับการทาครีมกันแดด แนะนำเป็นตัวนี้ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และสุดท้ายล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง